คุณทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ปีหน้าเฮาบ่ให้เราจองคิวเขาได้เฮาจองคิวเราเด้อปีหน้าเด้อ
บ่ต้องจ้างมาเอง
ปีหน้าขออนุญาตจองคิวกีฬาเด้อค่ะเด้อ เมื่อใดก็บอกไปก่อนนะ
แต่แต่ว่าชักกระเยอะจองกันเด้อนี่ เพื่อคีย์บอร์ดจองผู้เดียวชักกระเยอะ
นั่นละจองเพื่อชักเยอะโดยเฉพาะได้ปีหน้านี่ พ่อเจ้ดูส่งเข้าประกวด
แม่มบ่นี่ ร้องแล้วว่าเมียอุดรพูดบ่บาดนี่
จาน จานต้น
โอ้ยเขารักลูกไปใส่นอกบ้าน
จานเต๋า
ไปอีก
จานโน
แม่น
จาน จานจอดผู้ใดวะ
โอ้ย
โอ้เกียบเจอม่อมเราแล้วคุณ
จานบิ๊กจอดแต่อาจารย์พร
แนวมักดอก ไม่ได้ปฏิเสธเล่นมัก
หาคน หาคนพ่อ
เขาจับเท่าใดแห้งมัก
ฟังว่าอะไรดิ
เดี๋ยวว่าดอกมันบ่คือเก่าแล้ว
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกแรงว่าน้ำใจที่น้องส่งมอบให้นะคะขอบพระคุณทุกผลงานเพลงเดี๋ยวทยอยจานให้ส่งให้ค่ะผู้ใดอยากร่วมสนุกสนานค่ะ
บ่มักซุ่มกระเทยซุ่มอย่างนี้ ซุ่มเกย์ซุ่มกระเทยอื้อ ขี้เดียดเออคอยบ่มัก
เรียนเชิญได้เสมอค่ะอยากขอเพลงก็ขอได้เสมอนะคะว่ายังไงคะ
กล้องพร้อมยังคะ กล้องพร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
บักเห็นบักสันดานไม่ได้อย่างไอ้เจ็บมัน
ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนได้เปรียบก่อนได้เปรียบ
สีเขียวสู้สู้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 สีเหลืองสู้สู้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 .